ทำไมต้องฟิตต์มีลมาด้วยคะ
ก็ Fish Meal เนี่ยคือมันเป็นโปรตีนที่ทดแทนมื้ออาหารเราได้ใช่ไหมเรามาเทียบปั๊บอะมันจะกินเยอะ Fish Meal เนี่ยแทนมื้ออาหารในในมื้อที่สมมติว่าอย่างเช่นเมื่อวานกินหนักมาแล้วอะไรเงี้ยวันนี้มื้อเช้านี้ก็กินเบาก็กิน Fish Meal แทน
กินแทนอาหารได้ด้วยเหรอคะ
ได้เพราะอะไรรู้ป่ะนี่ไง ผลิตภัณฑ์ทำอ่ะเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร แล้วนี่นี่นี่อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก มันถูกจดทะเบียนแล้วก็ออกแบบมาเพื่อที่จะทดแทนมื้ออาหารผ่านการรับรองจากอย.เรียบร้อยแล้วโปรตีน สิบเจ็ด กรัมในอาหารตั้ง หกจุดเก้า กรัม แล้วในอาหารหนึ่งมื้อไอ้ที่เราต้องการจริงๆก็คือพวกไขมันดีก็คือโอเมก้าสามเห็นไหมเขาใส่ตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมมิลลิกรัม แล้วเรียแร่ธาตุวิตามินจากอาหารที่เราต้องได้ทานเขาใส่ให้ ยี่สิบสาม ชนิด บี ซี เอ เอ อีกตั้ง สามพันแปดร้อย ก็คือเนี่ยซองหนึ่งเนี่ยมันได้มากกว่าอาหารหนึ่งมื้อที่เรากินอีกนะ
อร่อยไหมคะ มันกินยากไหม
ถ้าเราจะคุมน้ำหนักได้เราจะกินแทนอาหารได้มันต้องอร่อยเท่านั้นเย็นใส่ สามร้อย สามร้อยมิลลิลิตร แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่โปรตีนเข้าไปใช่ป่ะใส่น้ำแข็งเข้าไปก็ได้ถ้าอยากจะเย็นๆนะแล้วก็ปิดฝา shake แค่นั้นเองคือได้จากสมาชิก giffarine ทั่วประเทศไทยแล้วก็ giffarine ทุกสาขาตอนนี้มีจำหน่ายแล้วจะติดต่อมาหาแก้วก็ได้นะคะ